สวัสดีค่ะ WunWhyWake ตอนนี้เราอยู่ที่บึงไทยเวกพาร์คลำลูกกาค่ะ เล่นมากี่วันแล้วเล่นมา สิบเก้า วัน ใช้เวลาในการออกตัว สอง วันค่ะ ฝึกที่บึงเล็กก่อนวันหนึ่ง แล้วก็มาลงที่บึงใหญ่อีกวันหนึ่ง สองวันก็ได้เลย ยืนได้ครั้งแรกไปไกลถึงโค้งที่สี่
เล่นมา สิบสี่ วันแล้วครับ เออออกตัวจริงๆ ออกตัววันแรกก็ออกได้เลย แต่ไม่ได้ออกไปไกลมาก
เล่นมาได้ ยี่สิบเอ็ด วันแล้วครับ วันเดียวครับ ยืนได้ครั้งแรกวันแรกถึงโค้งสี่เลยครับ
เล่นมา หก วันแล้ว ใช้เวลา สอง วันในการออกตัวค่ะ ยืนครั้งแรกได้ไปถึงโค้งสี่ค่ะ แล้วก็ล้มอยู่อย่างนั้นทั้งชั่วโมงค่ะ
อุปกรณ์ชิ้นแรกที่ขึ้นได้ก็คือเป็น kicker ฝั่งซ้ายสุดอันเล็กค่ะ ทำได้กี่ท่าแล้วหรอ ก็ประมาณ สองท่ากำลังฝึก สามหกศูนย์ บน rainbow อยู่ อุปกรณ์ล่าสุดที่กำลังฝึกก็คือกำลังฝึก back three บน rainbow
อุปกรณ์ชิ้นแรกที่ขึ้นได้จะเป็น kicker เล็ก ถ้าตอนนี้น่าจะได้ประมาณ สองสาม ท่าเลยครับ เริ่มจากขึ้น kicker เล็กก่อนครับ แล้วก็ถ้าเจ็บที่สุดก็ครั้งแรกเหมือนกันครับ ที่เป็น kicker เล็กครับ ตอนนี้กำลังฝึกท่า เจ็ดสองศูนย์ backside ครับ
ประมาณ สาม ท่าครับ ท่าแรกที่เล่นไปจะเป็น gap บน kicker แล้วก็จากนั้นก็ค่อยเริ่มไปหัด back three อะไรพวกนี้ฮะ ส่วนที่เจ็บที่สุดก็ตอนนี้ สามร้อยหกสิบ ฮะ ที่ตกจาก kicker ใหญ่แล้วจุก
อุปกรณ์ชิ้นแรกที่ขึ้นขึ้น trigger เล็กค่ะ แล้วก็ฝึก gap บน trigger ค่ะ พอได้หลังจากนั้นแล้วก็มาฝึกสวิตช์ซ้ายขวาต่อค่ะ ถ้าไหนเจ็บสุดขึ้น trigger ใหญ่ค่ะ ฝึก gap บน trigger ใหญ่ ใช่ เพราะว่าลงมาจุกค่ะ
เล่นมาแล้วหกครั้งครับหกครั้งที่เล่นชอบไหม โอ้ชอบมากครับเออตอนนั้นพี่โม่ชวนมาครับกระชากมาเลยครับ ตอนนี้กำลังหัดออกตัวอยู่ครับที่คิดเอาไว้ขออีกสักเจ็ดวันครับ
ยืนออกตัวเนี่ยได้ไกลแค่ไหนแล้ว
เออถึงสีขาวครับนั่นนะครับสติกเกอร์สีขาวครับ เออผมซื้อบัตรไปสองชั่วโมงครับ ครึ่งชั่วโมงเอาไว้เล่นเวกครับแล้วอีกที่เหลือก็เอาไว้กินข้าวเอาตกปลาครับปลาตัวจิ้วดิวแล้วก็ว่ายน้ำครับ
สำหรับใครที่อยากมาเล่นแต่กลัวไม่มีเพื่อนนะครับ ก็สามารถทักมาหาแก๊ง WunWhyWake ได้นะครับ